สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับ ในส่วนตัวนะครับก็มีข้อมูลต่างๆนะครับ มาฝากกับท่านสมาชิก ก็คืองวดประจำวันที่ 1 กันยายน พศ 2564 นะครับ ลอตเตอรี่นะครับข้อมูลต่างๆที่แอดมินได้ลงไปนะครับ ก็มีข้อมูลที่ถูกและก็มีข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ทีนี้นะครับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับแอดมินก็นำมาฝากแล้วก็คำนวณต่อให้กับท่านสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อไปนะครับ ในส่วนตัวนะครับสูตรนี้ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลนะครับก็คือ ล่างตัวเดียวนะครับล่างตัวเดียวก็คือในงวดก่อนให้เลข2นะครับให้เลข2ที่หลัก10นะครับ กองสลากนะครับกองสลากก็ประกาศผลรางวัลก็คือเลข 2 3 2 3 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลข2เลขนี้ นะครับ ก็มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างก็ถูกต้องนะครับ ทีนี้นะครับ ผลการคำนวณอันนี้เป็นสูตรออกสื่อไป นะครับ ใน งวดที่แล้วนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ ซึ่งสูตรใหม่กำลังเดินนะครับ ทีนี้ระยะในการเดินของเขานะครับ ก็ออกมาตั้งแต่งวดที่ออก 4 5 หลัก 10 นะครับ ก็คือเป็นงวดที่ 1 2 3 4 5 6 ก็คือ 6 งวดติดนะครับ ถ้าใคร ติดตามในคลิปก่อนนะครับแอดมินก็จะลงไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่า มีความแม่นยำพอสมควรนะครับ สูตรต่างๆนะครับ ก็คือ เราจะใช้หลักพันนะครับ บวกด้วยหน่วยที่1นะครับ แล้วก็บวกด้วย 10 ล่าง แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างคูณ 3 คงที่นะครับ แล้วก็บวก 8 นะครับ คงที่ ผลรวมเท่าไหร่นะครับ เอาแต่หน่วยนะครับ เอาแต่หน่วย ก็จะเป็นตัวเด่นตัวเดียวสำหรับเด่นล่าง แล้วก็ชอบมาหลัก10นะครับ ซึ่งผลการคำนวณในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าที่เลข 2 นั่นก็เป็นหลัก10อีกนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ในสูตรนี้นะครับ จะมาหลัก10อีกหรือไม่นะครับ ไม่มีใครทราบนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นการคำนวณเท่านั้น เพราะฉะนั้น ท่านสมาชิกนะครับ เมื่อคำนวณไปแล้วนะครับ ก็ใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในการคำนวณในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่ 1 นะครับ กันยายน พศ 2504 เราจะได้หลัก10เด่นหลัก10ล่างคือเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับก็คือสูตรก็คือเราจะใช้หลักพันนะครับ พันในที่นี้ของเราก็คือเลข6นะครับก็นำ6มาวางเป็นตัวที่1 6บวกด้วย นะครับ หน่วยที่1หน่วยที่1ก็คือเลข0นะครับหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข0ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วย10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข2นะครับนำเลข2มาวาง แล้วก็บวกด้วย เหมือนเดิมนะครับ ใช้หน่วยล่าง หน่วยล่างก็คือเลข3นะครับนำเลข3มาวาง คูณ3คงที่นะครับ3 3 เท่ากับ9ทดไว้แล้วก็ บวก8คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้6บวก0เท่ากับ6 6บวก2เป็น8นะครับ8บวก9เท่ากับ17เอาแต่หน่วย ก็คือเลข7 7บวก8นะครับ7บวก8เท่ากับ15เอาแต่หน่วยคือเลข5นะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับ6บวก0เท่ากับ6 6บวก2เป็น8 8บวก9เท่ากับ17เอาแต่หน่วยคือเลข7 7บวก8เท่ากับ15เอาแต่หน่วยคือเลข5เพราะฉะนั้น เด่นล่างตัวเดียวของเราก็คือเลข5ชอบมาหลัก10ล่าง ตัวนี้นะครับ จะมาหรือไม่นะครับไม่มีใครทราบนะครับเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเท่านั้นนะครับสถิติของเขาเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก45เป็นงวดแรก1 2 3 4 5 6นี่จะเป็นงวดที่7จะมาหรือไม่นะครับไม่มีใครทราบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะมีข้อมูลนะครับสำหรับตัวเดียว ก็คืออีกสูตรหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นสูตรอะไรนั้นนะครับก็ไปดูนะครับแล้วก็คำนวณไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับก็คือสูตรนี้ก็คือ นะครับชนแล้วต้องมานะครับในงวดที่ผ่านมานะครับล่างออกที่เลข2 3แบบนี้นะครับ แล้วก็บน นะครับเลขบนออกที่เลข7 5 0สังเกตเห็นอะไรครับ สูตร ชนกันที่เลข0อันนี้คือตัวเดียวนะครับ ชนแล้วต้องมาในสูตรนี้นะครับแอดมินได้ลงสื่อไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มาล่างนะครับ แต่มาข้างบนนะครับมาบนแทนนะครับเลข0ตัวนี้ นะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับ เลขตัวเดียวนะครับชนแล้วต้องมาในสูตรนี้นะครับทีนี้นะครับ แอดมินก็จะมาคำนวณต่อนะครับในสูตรนี้ซึ่งระยะในการเดินของเขานะครับอันนี้แอดมินก็ทำมาตั้งแต่งวดที่ออก 972 นะครับเป็นงวดแรก นะครับ ไล่ยาวมานะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับเดินดีแล้วก็ น้อยตัวลงนะครับได้น้อยตัวนะครับ ถ้าท่านสมาชิกสนใจในสูตรนี้เราก็สามารถเอาไปเป็นเลขวิ่งได้นะครับ มาได้ทั้งบนและล่างเลยนะครับทีนี้สูตรก็มีอยู่ว่า เราจะใช้หลักแสนนะครับ แสนในที่นี้ของเราก็คือเลข0นะครับนำ0มาวางตัวที่1คูณ4คงที่0คูณ4ก็เท่ากับเลข0นะครับ บวกด้วยหลักหมื่น หมื่นในที่นี้ของเราก็คือเลข4ตัวนี้นะครับคูณ2คงที่4 2 8นะครับ บวกด้วย10ที่1นะครับ10รางวัลที่1ก็คือเลข5ตัวนี้นะครับ นำเลข5มาวาง บวกด้วยนะครับ หน่วยที่1หน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข0นะครับนำเลข0มาวาง แล้วก็บวกด้วยนะครับ10ครั้งที่2นะครับ10ครั้งที่2ก็คือเลข6ตัวนี้นะครับนำเลข6มาวาง บวกด้วย หน่วยครั้งที่3นะครับหน่วยครั้งที่3ก็คือเลข0คูณ2คงที่นะครับ0คูณ2ก็เท่ากับเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วยร้อยครั้งที่4นะครับร้อยครั้งที่4ก็คือเลข3ตัวนี้นะครับนำเลข3มาวาง แล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวก9คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้0บวก8เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ13เอาตัวหน่วยคือเลข3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก6เป็น9 9บวก0นะครับก็เท่ากับเลข9 9บวก3เท่ากับ12เอาตัวหน่วยคือเลข2นำเลข2ไปบวก9เท่ากับ11เอาตัวหน่วยก็คือเลข1ตัวแรกนะครับแล้วก็บวก1คงที่ เป็น2บวก7คงที่นะครับก็เท่ากับเลข9เราจะได้สูตรแรกก็คือ1 2 9นะครับ ต่อมาในสูตรที่2เราจะใช้เพียงแค่หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างของเราในที่นี้ก็คือเลข3นะครับนำเลข3มาวาง แล้วก็บวก 6 คงที่ท่านเองเท่ากับเลข 9 นะครับ บวก 5 คงที่นะครับเท่ากับ 14 เอาตัวหน่วยคือเลข 4 แล้วก็บวก 1 คงที่ก็เป็นเลข 5 นะครับ เพราะฉะนั้นชนแล้วต้องมาในสูตรนี้นะครับชนกันที่เลข 9 นะครับ ชนกันที่เลข 9 นะครับ สูตรนี้มาได้ทั้งบนและล่างนะครับเพราะฉะนั้นเด่นตัวเดียวนะครับชนแล้วต้องมา แอดมินวางไว้ที่เลข 9 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับว่าเลข 9 นี้นะครับ จะมาบนหรือมาล่างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมา เลขล่างนะครับ2ตัวล่างมากกว่าเลขบนนะครับมีครั้งเดียวที่หลุดไปบนนะครับ เขาจะมาเดินต่อ10หน่วยล่างหรือไม่หรือจะไป110หน่วยบนนะครับ เด่นตัวเดียวคือเลข9นะครับในสูตรนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับในสูตรแรกแอดมินให้ที่เลข 5 เลข 5 นั้นจะเด่นนะครับตัวเดียวล่างเด่นที่หลัก 10 แล้วก็ เลข9นะครับ9นี้จะเด่นนะครับ10หน่วยล่างหรือจะขึ้นบน110หน่วยนะครับ สรุปนะครับ เลข 5 จะเด่นนะครับ10หน่วยล่างตัวเดียวนะครับ แล้วก็เลข 9 นี้จะเด่นนะครับเอาไปเป็นเลขวิ่งนะครับทีนี้แอดมินก็วางเลขไว้2ตัวก็คือเลข 5 แล้วก็เลข 9 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามให้กับแอดมิน1ด้วยนะครับ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผิดถูกของคู่กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดใหม่นะครับก็คืองวดประจำวันที่1กันยายนพ.ศ. 2504 นะครับข้อมูลนี้ใช้จริงนะครับใช้จริงซึ่งก็มีท่านสมาชิกนะครับสอบถามเข้ามาแอดมินนะครับก็รีบมาคำนวณให้เลยนะครับสุดท้ายนะครับ ก็ มีข้อมูลมาแบ่งปันนะครับให้กับท่านสมาชิกเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในข้อมูลใหม่นะครับ ในข้อมูลต่อๆไปนะครับ สำหรับที่คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ